สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนน่าดูเลยนะครับยิ่งกำลังเที่ยงๆแบบนี้นะครับโอ้โห ร้อนจัดเลยนะครับ ถ้าเราจะคลายร้อนบางทีเราอาจจะต้องไปน้ำตกหรือว่าไปริมทะเลครับแต่วันนี้ผมมีวิธีคลายร้อนโดยไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับต้องมีดินน้ำมันนะครับ อันนี้เลยครับกระบะรถนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำ เป็นน้ำพุขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย เราต้องขึ้นไปบนกระบะก่อนนะครับ นี่ครับกระบะรถเนี่ยมันจะไม่มีรูรั่วนะครับมันจะมีแค่ช่วงด้านหลังเองครับเนี่ย มันจะมี ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาดินน้ำมันอุดดูนะครับ ซื้อมา5ก้อนแต่ว่าไม่รู้จะเหลือหรือว่าจะเกินนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะครับปั้นเป็น ยาวๆนี้เลย ตรงนี้เราอุดสักหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันมีรูน็อต ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ อุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำน้ำพุอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำน้ำพุกัน เดี๋ยวเรามาต่อหัวอันนี้กันนะครับ อันนี้หัวฉีดล้างรถของผมนะครับ อันนี้ ผมได้เคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชม ไว้ฉีดรถนะครับ เดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมเอามาทำเป็นน้ำพุ เดี๋ยวนี่มัดเชือกสักหน่อยครับ นี่เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำนะครับ เป็นน้ำพุแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันเลยกระบะไปหน่อยนะครับ นี่เราก็หลีน้ำหน่อย แรงไป นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวพอทีน้ำเต็มเราก็ลงไปเล่นนะครับ ใช้การได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำเต็มแล้วเดี๋ยวมาดูกัน น้ำจะเต็มแล้วนะครับ ได้ครึ่งกระบะกว่าแล้ว อ้าว เดี๋ยวเด็กลงไปเล่นนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นการใช้งานได้ดีเลยนะครับ เด็กเล่นก็ได้ คนโตเล่นก็ดีนะครับ นี่ครับเนี่ยน้ำตอนนี้ได้ประมาณครึ่งกระบะแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็คลายร้อนได้นะครับ โดยไม่ต้องไปน้ำตกหรือว่า ไปทะเลนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะครับ ลงทุนน้อยนะครับ แค่ 25 บาทนะครับ ใช้ดินน้ำมันอุดรอยรั่วที่กระบะนะครับ แล้วหัวฉีดนั้นนะครับ เป็นหัวฉีดที่ผมทำเองนะครับ เอาไว้ล้างรถ ถ้าท่านผู้ชมอยากดูคลิปทำหัวฉีดล้างรถก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ